ครับ ของผมใช้ บางจากนะครับทุกคนเห็นเขาบอกว่ามันถูกนะครับ แต่คุณภาพเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่ายังไง นี่เลย
Power on.
ทำงานแล้วครับทุกคน นายหมูก็ทำงานแล้ว ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับนายหมู6ล้อตู้เช่นเคยนะครับ ก็สวัสดีนะครับเช้าวัน จันทร์ที่ 12 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับทุกคน สวัสดีเลยครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แวะมาสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับ ไปชมนะครับ พูดคุยกันนะครับนี่ก็ กำลังจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถครับ กำลัง service เนาะ เตรียมการไว้หมดแล้วทุกคน วันนี้ก็เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ของผมใช้ บางจากนะครับทุกคน เห็นเขาบอกว่ามันถูกนะครับ แต่คุณภาพเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่ายังไง 15W40 นะครับ มันถึงระยะแล้วเนาะ18 ลิตรครับผม เดี๋ยวทุกคน นี่ถังหนึ่งก็ น่าจะประมาณ เกือบ 2,000 ครับ แต่ไม่ถึง 2,000 หรอก ประมาณ 1,800 1,900 นะครับทุกคน ทำเองเลยวันนี้ <laughs> ครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกัน <laughs> จะออกมูหรือออกจา นี่ก็เป่ากองไปแล้วที่เรียบร้อยแล้วทุกคน กรองอากาศนะครับ พอดีที่บ้านมีปั๊มลมนะครับ ผมซื้อมามือสองนะครับทุกคน ซื้อมามือสองประมาณราคาประมาณ เท่าไหร่ ประมาณ500มั้งครับ ปั๊มลมปั๊มนี้ ตอนซื้อมาก็ ไม่มีสายไฟไม่มีสายอะไรเลยนะครับไม่มีวาล์วลมซื้อมามือสอง ซื้อมาก็ ไปซื้ออะไรมาประกอบเอานะครับก็ต่อสายไฟแล้วก็ ซื้อวาล์วลมตัวนี้ ตัว ก็ พอซื้อใส่ก็ใช้ได้เลยครับ สตาร์ทติดเลย เราก็ยังไม่ล้างครับ มอมแมมเลย <laughs> เปื้อนเลยครับน่าจะเป็น ต้องเดี๋ยวต้องดูคนก่อนนะครับน่าจะเป็นบ่ายๆนะครับผมถึงจะได้ล้างหรือไม่นั้นก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเดี๋ยวก็ ว่าจะล้างครับทุกคน ก็หยุดไป3 วันนะครับไม่ได้วิ่งงานเลย พรุ่งนี้ก็น่าจะได้วิ่งงานปกติแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนรอบนี้ก็เปลี่ยนเฉพาะน้ำมันเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยว ไอ้ดีเซลเดี๋ยวก็พวกกองดีเซลกองดักน้ำนะครับ กองตัวบนตัวล่างเดี๋ยว ค่อยมาเปลี่ยนทีหลังครับเมื่อเปลี่ยนผมว่าจะเปลี่ยนอาทิตย์หน้านะครับ พวกกองดักน้ำกองดีเซล คือผมสั่งเขาไปแล้วครับแต่ว่าเขา ทางร้านเขาไม่ได้ส่งมาให้นะครับ ผมก็เลยว่าเดี๋ยว โอกาสหน้าก็ได้ครับไม่งั้นก็ข้างหน้านะครับเนี่ย กองตัวนี้ครับ กอง ตัวบน เขาก็ไม่ซื้อมาให้ไม่ใช่ไม่ซื้อมาให้หรอกผมสั่งไปแล้วเขาไม่เปลี่ยนมา ก็กองตัวล่างครับ กองดักน้ำตัวล่าง ไม่ได้ซื้อมาเขาไม่ได้ส่งมาให้ผมเลย ก็น่าจะเป็นข้างหน้านะครับทุกคนถึงจะได้เปลี่ยน โอ้อะไรแพงครับเดี๋ยวนี้ ขนาดน้ำมันเครื่องยัง ไงนะ เมื่อก่อนราคาไม่ถึงขนาดนี้เลยนี่รวมน้ำมันเครื่องรวมกอง ปาประมาณปาไป 2,200 เลยนะครับเนี่ย ยังไม่รวมพวกกองโซล่านะครับ แค่2ตัวเนี้ย ทุกคน 2ตัวนี้ก็ ปาไป 2,200 2,300 แล้ว แพงครับเดี๋ยวนี้ อะไรแพงแพง แต่ค่าแรงทำไมถูกจัง ก็โอเคแล้วครับทุกคน เดี๋ยว วันนี้ก็ ถ่ายเสร็จแล้วครับทุกคน เปื้อนหมดเลย <laughs> ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งแรกของผม จะสตาร์ทเครื่องติดไหม เดี๋ยวมาลองดูครับ โอ้โห พึ่งเลย
Power on.
ทำงานแล้วครับทุกคน น้ำมันก็ทำงานแล้ว เดี๋ยวเราไปดึงดูอีกทีนะครับว่า ไอ ขนาดน้ำมันเครื่องมันได้ไหมครับ เพราะผมเติมไปก็18 ลิตรแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเครื่องตัวนี้เขาเปลี่ยนอยู่ที่เท่าไหร่18 ลิตรหรือเปล่าหรือว่า19 ลิตรนะครับ เพราะเห็นเพื่อนเขาบอกว่า มัน18 ลิตรหรือ19 ลิตรนี่แหละครับต้องดูให้ดีเพราะบล็อกเครื่องมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะของเขาของเพื่อนมันเป็นตัวเก่านะครับของผมมันเป็นไอตัวใหม่มันบล็อกเครื่องคนละบล็อกนะครับ มันต้องอ่านที่ไหนอ่านที่คู่มือเดี๋ยวผมไปเอาคู่มือมาอ่านดูครับว่า ไอ้ น้ำมันเครื่องของ เขาใช้กี่ลิตรนะครับเดี๋ยวต้องเอาคู่มือของรถนะครับมาอ่านดู ก็ เสร็จแล้วครับทุกคนก็โอเคแล้วครับทุกคนสำหรับพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับเข้ามารับชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ